ปีกเครื่องบินก็อันนึงหางก็อีกอันนึง
ครับ อันหนึ่งเอามาจาก
แล้วก็ตัวก็ทำเอาเอง
ครับ
Mix and Match จริงๆ <laughs> ขอลองหน่อยครับ
อ่าได้ครับ
เสียงดังมากอ่ะ แสดงว่า F Sixteen ที่ไปเขมรนี่อาจจะเป็นลูกศิษย์น้าแอดก็ได้
ใช่ครับ
จริงปะเนี่ย
นะฮะทั้งจิ๊บเพนใช่เลยครับ
เด็กผู้ชายคนหนึ่งทำไมถึงอยู่ในวงการนี้ได้มาเป็นระยะเวลาขนาดนี้แล้วได้อะไรจากมันบ้าง เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ไอเฮิร์บผมจะพาไปรู้จักเรียกว่าเป็นปูชนียบุคคลดีกว่าแกเริ่มเล่นเครื่องบินบังคับเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เท่ากับอายุผมเลยเอาง่ายๆว่าผมเกิดมาเนี่ยสี่สิบสาม ปีแกเริ่มเล่นมาแล้ว สี่สิบสาม ปีเดี๋ยวเราจะไปพบกับคนนี้กันครับ
ครับ
สวัสดีครับนี่เดี๋ยวต้อนรับลุงแอดนะครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
เก้าโมงยังถือกระป๋องแล้วเหรอครับเนี่ย
อ๋อเพราะว่าผมต้องให้สมองมาเล่นหน่อยครับ
โอ้โหโอเคลุงแอดครับลุงแอดชื่อจริงชื่ออะไรนะครับ
ครับผม พันจ่าอากาศเอกชาญชาญด้วยจิตครับ
ปีนี้ลุงแอดอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบหกแล้วครับ
สี่สิบกว่าปีเจ็ดสิบห้าแล้ว
ครับ
โหยังเล่นเครื่องบินได้แข็งแรงมากเลยอะ
ต้องเล่นเป็นประจำมาครับ
มองยังมองเห็นใช่ไหม
นะ ยังมองเห็นอยู่ครับ
เห็นเป็นลำใช่ไหมหรือเห็นเป็นมดมด
เห็นเป็นลำเลยครับนะซ้ายขวาหน้าหลังพวกนี้ได้หมด
<laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้โชว์ให้ผมดูด้วยนะแต่ผมอยากจะมาชวนลุงแอดคุยว่าทำไมถึงเริ่มเล่นแล้วเล่นมาแล้วเป็นอย่างไรเล่าให้พวกเราฟังหน่อยผมเชื่อว่าคนดูช่องผมอะอยากจะรู้จักลุงแอดว่าว่าเอ๊ะทำไมมาถึงเนี่ยเจอลุงแอดในที่ต่างๆไม่ใช่แค่ที่ทุ่งสีกันนะเจอที่อื่นด้วยเป็นอะไรนะพิธีกรภาค
ครับผม อ๋อ ครับ ครับ อ่าครับผม ครับเออเป็นโฆษกเขาอะไรเขา
มันมากเลยผมยังไม่เคยเห็นน้าแอดบินให้ดูเลย
ได้ครับ
แต่ปกติบินที่นี่ใช่ไหมครับ
บินทั่วไปฮะก็มีสนามบินที่ไหนก็ไปแล้วครับไม่ไปแล้วของสิบเอ็ด
โอเคครับตามนั้นแหละครับ
รู้จักเครื่องบินเล็กบังคับวิทยุเนี่ยสองพันห้าร้อยสิบสาม
สิบสาม
นะฮะ
ห้าสิบปีหกสิบปี
รู้จักนิตยสารช่างอากาศเพราะว่าผมเป็นนักเรียนอยู่นักเรียนของช่างอากาศ
อ๋อสมัยนั้นนะ ตอนนั้นเป็นนักเรียน
ครับเป็นนักเรียนช่าง
อายุเท่าไหร่นะตอนนั้นนะ
อายุสิบเจ็ดครับ
เริ่มเล่นได้ยังไงครับ
เผอิญลุงผมเนี่ยเป็นนักบินนักบินเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศ
อ่า อ๋อ
เอาเฮลิคอปเตอร์เนี่ยไปลงหน้าบ้านอยู่หลังสนามฟุตบอลอย่างเงี้ย
ถ้าสมัยนี้มีฮอลงจอดหน้าบ้านนี่ต้องเป็นระดับแบบเจ้าสัว ซี พี หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
โอ้ครับ <laughs> แต่สมัยนั้นนักบินถือว่าเขามีเกียรติมากนะครับได้รับเกียรติอย่างสูงส่งว่าที่ไปลงจอดนั้นนะ
<laughs> ครับ อืม
ไม่ใช่ไปนึกอยากจะจอดก็จอดนะเครื่องบินมันเกิดมีเขาเรียกว่า อี ที ขึ้นสูงต้องพักเครื่องยนต์ก่อน
อ๋อแล้วมาพักหน้าบ้านพอดี
พักหน้าบ้านพอดี
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเนี่ย
นะ มันเป็นการบังเอิญนะครับ
อืม
เขาเรียกว่าเอาหล่อลื่นมาช่างจะมาดูแลอะไรสักพักหนึ่งก่อน
อื ม
คือแก้ไขเครื่องให้พร้อมที่จะเดินทางได้เพราะว่าเครื่องของเรามันเก่ามากพอพักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เราก็มีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสเนี่ยเราเป็นหลานเนี่ยอยากจะเข้าใกล้ชิดกับคนอื่นชอบฮอมากเลยอยากจะเป็นนักบินกองทัพอากาศให้ได้เลย
อืม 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 อ่ะ
นะก็เลยหาโอกาสเข้ามา
อ่าฮะ
สอบมาเป็นอยู่ในกองทัพ
อ๋อ
ก็มีโอกาสเข้ามาในกองทัพทีนี้
คืออยากเป็นนักบินก่อนแล้วก็สอบเข้ามาเป็นนักบิน
ครับ
อือฮึ
คือจริงๆแล้วนักบินเราคิดว่าเราตัวเล็กคงเป็นไม่ได้หรอกแต่ว่ายังไงขอให้ทำงานกับเครื่องบินนะวิชาแรกที่เรียนก็คือวิชาแอโรไดนามิกเราก็เรียนรู้เรื่องของเครื่องบินว่าเครื่องบินบินได้ยังไงแบบไหนอะไรนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็จำมาเผอิญนิสารกรมช่างอากาศเขาก็มีการออกแบบแปลนการสร้างเครื่องบินบ้างอะไรบ้างเราก็มาทำตามไปอะไรไป
อ่า อ่าฮะ
สมัยนั้นนะแพงนะครับนะฮะ
หมายถึงค่าเรียนน่ะเหรอ
ไม่ใช่ค่าทำค่าสร้างเครื่องบิน
อ๋อ
ไม้บานซ่าเอ่ยวิทยุเอ่ยอะไรอุปกรณ์ servo ต่าง
อ๋อ ก็คือเรียนอากาศพลศาสตร์มาแล้วกะจะมาสร้างเครื่องบินเล่นเอง
ๆครับนะเล่นเอง่
อาโอเค
นะครับ ก็สร้างเล่นก็เล่นไปแต่ก็บินไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวสมัยนู้นอ่ะมันไม่มีขายเหรอทำไมต้องสร้างเอง
ครับ มันแพงครับมันมีขายแต่มันแพงแล้วว่ามันชุดคิดคิดที่มาจะประกอบเนี่ยก็ต้องเป็นชิ้น
อ๋อ คือแม่งก็เป็นไม้อยู่ดีใช่ไหม
อ่าเป็นไม้อยู่ดีเป็นชิ้นเอาไอ้นี่มาใส่นั่นไอ้นั่นมาใส่ไอ้นี่
อ่า สมัยก่อนชีวิตลำบากมาก
โอ้ จะจะได้เครื่องบินลำหนึ่งเนี่ยมันยากยาก
แล้วเครื่องบินสมัยก่อนอ่ะชักสายแบบนี้หรือว่ามันแบบแบบเป็นเป็นแบบไอเนี่ยเชือกเชือกอะ
อ่ามันเป็น control line ก่อนครับ
control line ก่อนใช่ไหมเออเขาเรียก control line คือเอ control line ก็คือมีเชือกปุ๊บปุ๊บบินรอบตัวเองอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า control line ก่อน อ่า ครับ ใช่ครับอ่าบินรอบตัวเองแต่มันมีสองอย่าง
อืม อืม อืม
เผอิญผมไปทำงานกับกองทัพอากาศอเมริกัน
อือฮึ
ที่อุบล
ฐานบินอุบลกองทัพอากาศอเมริกันตอนนั้น
สมัยนั้นยังรบเวียดนามครับ
ช่วงช่วงเวียดนามปะ
ครับรบเวียดนามครับ
F สี่ มาจอด
ครับ เอส สี่ Phantom นะครับผมไปประจำการอยู่กับวงนั้นเลยครับ
เห็นมาแล้วขับมาแล้ว
ไม่ได้ขับครับไปเป็นช่างซ่อมครับ
<laughs> โอเคโอเคคลาสสิกมากอืม
นะครับ อ่า พอตอนพักเที่ยงเราก็มีโอกาสได้มาดูอเมริกันนิโกเขาก็เล่นไอ้เครื่องบิน control line
อืม
control line เขาเป็นแบบที่ไม่เหมือน control line ของไทยเขาจะเอาไปพันไว้ที่หลักอย่างนั้นนะฮะหลักอย่างนั้นแล้วก็มาสตาร์ทเครื่องข้างนอกแล้วปล่อยให้มันวิ่งหลักแล้วคนดูอยู่ข้างนอก
อืม อ๋อ
อ่า
คนไม่ได้ไปหมุนด้วย
ไม่ไม่ไม่ได้เหวี่ยงของไทยเหวี่ยงของไทยเป็นเหวี่ยง
อ่า อ่า
นะฮะ พอหมดน้ำมันปั๊บมันก็ลง
แล้วมันบังคับได้ป่ะครับ
อยู่อย่างนั้นนะครับ control line ก็ line มันมันผูกหลักไว้อยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs> ยังไงก็ มันก็บิน
บินวนไปวนมาน่ะ
วนอยู่นั่นแหละครับอ่าแล้วพอต่อมาปั๊บก็สร้างเครื่องบิน
อืม สร้างบินเองตั้งแต่แรกไม่ได้ซื้อ
แต่แรกเลยครับไม่ได้ซื้อมันแพง
โอ้โห
แต่พอสร้างก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ
อือฮึ
เพราะเนื่องจากวิทยุบังคับเราก็ไม่มีเราก็จะไปซื้อไอ้รถกระป๋องมาก่อนแล้วเอาวิทยุมันมารัศมีการบังคับมันก็ไม่ได้ไกลหรอกครับ
ฮะ
มันก็แค่วิ่งวู้แล้วก็หยุดตกไปมันก็ดีใจแล้วครับเพราะว่าหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ อ๋อมันลอยแล้วมันลอย
มันลอยแล้วทีนี้ก็หยุดไปพักนึงก็ยังฝังใจเรื่องเฮลิคอปเตอร์ไม่หายเลยวันหนึ่งเรามีโอกาสมีเงินมีทองขึ้นมาเราก็ไปซื้อเฮลิคอปเตอร์แล้วก็พยายามฝึกให้มันง่ายมากครับเฮลิคอปเตอร์ง่ายง่ายกว่าเครื่องบินเพราะว่าหนึ่งมันเห็นมันสามารถ
อ่าฮะ
control ได้อะไรได้ลอยตัวได้อะไรได้แต่มันแพงไปหน่อยเราก็สามารถเล่นหอได้
มันมีเฮลิคอปเตอร์บังคับตั้งแต่สมัยนู้นแล้ว
ใช่ครับพศสองห้าแล้วนะฮะ
ของห้าเนี่ยมีเฮลิคอปเตอร์บังคับแล้ว
ครับ ครับมีแล้วครับมันมีมาก่อนนั้นแล้วเตอร์
สมัยก่อนเนี่ยมันต้องขายที่ไหนอเมริกาเหรอ
นะ ห้างอมรครับ
ไม่มันเป็นของอเมริกาหรือของญี่ปุ่นหรือของอะไรอ่ะ
ผมก็ไม่แน่ใจอะมันมาจากไหนแต่ว่าน่าจะเป็นญี่ปุ่นนะฮะเพราะว่ามันยี่ห้อเกียวโช
อืม
นี่แหละครับตัวนี้แหละครับเป็นตัวแรกของผมแล้วก็มาฝึกฮอฝึกเอาเองนี่มั่ง
อืม คือเก็บตังค์ซื้อหลายตังค์มากเลยนะเฮลิคอปเตอร์อ่ะ
ครับมันแพงมากครับก็สมัยนั้นจะเล่นก็จะมี สามสี่ หมื่นนะครับพอจะได้เล่นเดี๋ยวนี้
อ๋อ
สามสี่ พันก็เล่นได้แล้ว
เออถูก อืมห้าร้อยก็มี Lazada Shopee
ใช่ทีนี้มาฝึกฮอเป็ดแล้วเข้ามาในสนามมาทุ่งสีกันนี่มาใหม่ๆเขาก็มองดูดูเราว่าจะรอดไหม
ที่เนี่ยสมัยก่อนอ่ะเขาเล่นแบบนี้ไหมหรือว่าเขาเล่นแบบไหน
เขาก็เล่นกันแบบนี้แหละครับเล่นกันแบบนี้แต่ว่าสนามก็ทางวิ่งทางนี้ฮะตรงนี้เลยทางนี้เลยขึ้นไปตึกนั้นยังไม่มีแล้วก็สายไฟเขาจะฝังดินไว้
อื ม อ่า อ๋ออ๋อ อ๋อ
มันก็เลยให้เล่นกันง่ายหน่อยแล้วก็เวลาเครื่องบินตกเก็บยากหน่อยเพราะว่าอันนี้มันเป็นหนองน้ำลงไปแค่นี้ครับมิดคอ
อ๋อ ตอนนี้ยังเป็นหนองไหมหรือว่าเป็นทุ่งอย่างเดียว
อ๋อไม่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 ค่อยมีแล้วครับนะฮะจะเป็นคูบางส่วนเก็บง่ายแล้วแต่ปัญหาของมันที่นี่ก็คือคลื่นความถี่ต่างๆเนี่ยมันจะเล่นยากแล้ว
อ๋อ อือฮึอือฮึ แต่ก่อนวิทยุมีรุ่นเดียวเนาะฟูตาบ้าใช่ไหมหรือมีจีอาร์
เออมันมีปูตาบ้ากับ เจ อาร์แล้วก็ซันว่าอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ไหม ซันว่า
อ่าคนหลายๆคนจะมารู้จักถ้าเล่นฮอต้องซันว่าครับ
ไม่ทันเลย
อืม
ไม่ทันไม่ทัน
ครับผมมันมันนานมาก
อืม เริ่มมาจากความชอบฮอล้วนๆที่ไปลงหน้าบ้านอะ
ครับผม
แล้วก็สร้างมาเองไปเรียนด้วยเอาถึงขนาดไปเรียนอะแล้วได้ได้เป็นนักบินไหมงั้นได้เป็นนักบินไหม
ครับ ไม่ได้เป็นครับแต่เพื่อนเขาเป็นนักบิน
อ่า
เขาก็มีโอกาสให้ผมเนี่ยไปบินกับเขาชั่วโมงหนึ่ง
แล้วในในกองทัพ นะทำอะไรนะ
เป็นช่างครับเป็นช่างเอ่อแทบจะทุกอย่างแหละครับนะ
เป็นช่างซ่อมได้ทุกอย่าง ตั้งแต่เครื่องบินยันเรือดำน้ำ
โอ้โห
<laughs> ปกติคนมันชอบอะไรอ่ะมันจะมีช่วงเวลาที่เบื่อสี่สิบกว่าปีไม่มีเบื่อเลยใช่ไหม
ไม่เบื่อเลยครับ
คนที่ดูคลิปนี้คงอยากรู้มากๆว่าเด็กผู้ชายคนหนึ่งทำไมถึงอยู่ในวงการนี้ได้มาเป็นระยะเวลาขนาดนี้แล้วได้อะไรจากมันบ้าง
ความภาคภูมิใจที่เราสามารถสอนให้เขาไปเป็นนักกีฬาในการแข่งเครื่องบินบังคับวิทยุ่นี้นะครับสอนเด็ก
อาสอนเด็กใช่ไหม อ่า
แล้วก็สอนให้เขามีอาชีพหลายๆคนจากลูกศิษย์ผมเนี่ยไปเป็นนักบินของกองทัพอากาศ
แสดงว่า F16 ที่ไปเขมรนี่อาจจะเป็นลูกศิษย์น้าแอดก็ได้
ใช่ครับ
จริงปะเนี่ย
นะฮะทั้งกิฟเพนใช่เลยครับรุ่นรุ่นห้าสิบผมไปเป็นอาจารย์พิเศษสอนที่โรงเรียนเตรียมทหาร
เอ้า อื
รุ่น
ม
สี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดสอนได้สามรุ่น
ผมวันนี้ผมอยากจะให้น้าแอดโชว์ให้เราดูดีกว่าว่า
อ๋อ
ความชอบความหลงไหลที่อยู่ในวงการนี้สี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเล่นมันไม่เคยเบื่อเลยมาที่นี่ทุกอาทิตย์
แทบจะทุกวันก็ว่าได้
ทุกวันเลยเหรอกินรีโอตอนเช้าเนี่ยนะ
ครับฮะ อาจจะสลับไป
อืม
<laughs> ไอ้เรื่องของกินการรีโอเนี่ยคืออ่าผมเป็นคนความดันต่ำกินตามคำแนะนำแต่กลับไปบ้านก็ไม่ได้กินนะครับแต่พอเวลาเป็นโฆษกพิธีกรหรือว่าการคุยแบบเนี้ยผมต้องกินนิดนึง
อ่า อ๋อครับผมแปลว่าจะบินดีขึ้นด้วย
ให้สมองมันไบรท์ บางคนเขาว่าผมพอเรากินแล้วมันบินนิ่งนะ บางคนเวลามาให้ผมไปเปิดไฟเนี่ยแต่ผมไม่ได้กินเขาบอกว่าลุงอย่าเปิดเลยต้องเอาสักกระป๋องก็สิ
<laughs> คือปกติเอาจริงๆแบบเวลาคนอายุเยอะๆที่ผมเจอเนาะเพื่อนๆผมหลายๆคนน่ะก็จะเป็นประเภทแบบบังคับไม่ค่อยได้มันเหมือนมองไม่ค่อยเห็นน่ะเป็นไหม
ก็เป็นครับอย่างผมเนี่ยพยายามบินบ่อยก็เลยพยายามไม่ลืมแล้วเวลาใครอื่นบินแล้วก็สังเกตเขาเวลาคนหลงมาเนี่ยวิทยุไปผมโอเคผมเอาได้อยู่
โอ้โห
เนี่ยฮะ
ยอด
ผมว่าจะเป็นคนทำแบบนี้ฉวยโอกาสตรงที่นั่นน่ะเราก็จะทำให้เรามีความสามารถเครดิตส่วนตัวเราเนี่ยมันจะดีขึ้น
อืม อ่า
แต่เราต้องไม่ประมาทบินตกเอาเองหรือว่าหลงเอง
อ่า
ถ้างั้นเขาก็มีคนบูลลี่ผมเหมือนกันเฮ้ยแวดเมานี่ว่าบินหลง
อ่าอ่า
พยายามตรงนี้ต้องอยู่ในใจให้มากที่สุดเลยอย่าตกอย่าหลงอย่านี่ให้ได้เอาเครื่องบินกลับบ้านให้ได้ทุกวัน
<laughs> ครับ ผมว่าคนอย่างเงี้ยทำให้วงการเราดีขึ้นคือไม่ใช่แค่วงการดีขึ้นเมื่อกี้ฟังแล้วยังแบบขนลุกนิดๆเลยว่าแบบเฮ้ยลูกศิษย์ลุงแอดเนี่ยไปขับเครื่องบินรบไปช่วยบ้านเมืองอยู่คือแบบเออนี่คือสิ่งที่แบบมัน
ครับ อ่า
ภูมิใจมากเลยเป็นผมภูมิใจมากนั่งยิ้มทุกวัน
ครับผมผมก็ภูมิใจ
ตอนนี้สร้างเองแน่นอนใช่ปะ
สร้างเองครับ
ขออุ้มหน่อยได้ไหมอยากรู้ว่าหนักเปล่า
อ๋อได้ครับได้ น้ำหนักก็ไม่เกินสามสี่โลครับ
อันนี้ไม้อะไรอ่ะไม้อัด
ไม่อาจนะครับ
ใช่ไหม
ฮะ
ก็มีบอลซ่าบ้างบางส่วน
ครับ
ปีกเครื่องบินก็อันนึงหางก็อีกอันนึง
ครับ อันหนึ่งเอามาจาก
แล้วก็ตัวก็ทำเอาเอง
ครับ
Mix and Match จริงๆ <laughs> เดี๋ยวช่วยจับให้อะ
ได้ครับได้ครับ
ลำนี้ประวัติเป็นไงบ้างครับ
ไม่ค่อยมีอะไรอะครับมันมาจากหลายชิ้นส่วนเลยเล่าไม่ถูก
จำไม่ได้แล้วใช่ป่ะ
จำไม่ได้มาจากใครมั่ง
<laughs> ไม่เหมือนใครในโลก
ไปนะครับ
ได้เลย
ไปกลางๆมันบินง่ายฮะ
อ๋อ
เราไม่ต้องไปเร่งสุดมันโหน ตรงกลางบินง่ายผมเอาตำราพวกไอ้นักบินญี่ปุ่นมาใช้
อ๋อ อ๋อเหรอ
ครับผม
ตรงกลางไปว่าขึ้นสุดแล้วใช่ไหมครับ
อ่าตรงกลางมันมันมันคันเร่งมัน throttle มันเปิดเยอะแล้ว
อ๋อ
มันเปิด ตามที่เราตั้งใจฮะมันเป็น exposure อย่างหนึ่งที่เราตั้งใจว่าจะให้มันตรงขนาดนี้
อ่า
แล้วเรา control เลี้ยวง่าย เดี๋ยวว่าผมจะแข่งลอดสายรุ้งทัดเอ็งโกพวกนี้ครับ
ที่นี่มีแข่งไหมครับ
ก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้จัดแล้วครับ
อ่าคลื่นหลุดบ้างไหมที่เนี่ยลุงแอด
นะ เอ่อมีมีเหมือนกันครับ
ของลุงแอดเองอะ เหรอ
แต่ผมไม่เคยหลุดเลยครับ
ไม่เคยหลุดเลยใช่ป่ะ
ไม่เคยหลุดเลยครับ
แสดงว่าวิทยุแบบนี้ดีต้องไปหาซื้อไว้ <laughs>
<laughs> หรือว่าผมจะบินไม่ค่อยทำท่าอะไรนะครับบินแบบ low pass บินแล้วก็ลงขึ้นลงให้ได้อย่างเดียว
โอ้แค่นี้ก็ดีแล้วครับ
ครับ
อืม
เอาบินปลอดภัยครับแต่เวลาสอนคนอื่นเนี่ยเขาต้องสอนเขาหมดทุกอย่างผมจะบินเน้นบินเตี้ยบินต่ำ เป็นไงฮะอาการบินบินไหมครับคุณเจ้คุณเป้บินไหมฮะ
ดี อ่าขอลองหน่อยครับ
อ่าได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้ามาก่อนฮะ
ครับครับครับ
อ่า
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาล่ะตอนนี้เปลี่ยนนักบินแล้ว
อ้า วเปลี่ยนมือแล้วครับ อ่าบินสบายๆเลยครับ
ทำท่าได้ไหมครับเนี่ยหรือว่าไม่ควร
อ่ายังไม่ค่อยแน่ใจครับ
เอางั้นไม่ทำดีกว่าครับ บินแบบวงจรน้าแอดดีกว่า
อ่าบินแบบวงจรครับ
อุ้ยเร็วจังเลยอ่ะ
ครับเนียนไหมฮะ
เนียนดีครับ โอ้
ต้องมีเสียง <laughs> เครื่องบินคนแก่ต้องแบบนี้ครับ
เสียงดังมากอ่ะ
ฮะ
ครับ น้าแอดครับเอาบังคับต่อไหมครับ
ครับผม ก็คุณเป้เอาลงเลยก็ได้นี่ครับ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพลาด <laughs> เอายัง
<laughs> เออฮะ ไปครับ
เออ <laughs> เดี๋ยวตกโชว์ <laughs> โอเคครับ
แต่ว่าผมจะชอบบินตรงนี้ครับเนี่ยฮะ นะวงกลมหน้าเล็กๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า
มันเห็นง่ายดี
อืม
มันตกก็เก็บไม่ไกล
อ๋อใช่
เนี่ยฮะ และเป็นท่าที่มีประโยชน์ที่สุด คือมันพลาดมาก็ลงตรงนี้เลย
<laughs> อืม
เพราะเครื่องบินอยู่ในขั้นทดสอบทุกแทบจะทุกลำผมอะ
อ่า
เวลาเลี้ยวมาก็ต้องมีเครื่องมาครับนะ
อ่า
นะซึ่งไม่ใช่ spotter อันนี้เป็นเครื่องบินเหมือนตะเกียละ
อ่าใช่ใช่ใช่มันมี
ลงแล้วนะครับ
มันเหมือนมีน้ำหนักหน่อย
นะ
โอ้โหโห ขอบคุณครับ
แล้วมีอีกอย่างคือมันบินได้พัฒนาไปใส่เจ็ตไง
นายเคยบินเจ็ตไหม
บินครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
บินได้เหรอ
ได้
สุดยอด
เออ
นายมีเครื่องด้วย
วันนั้นพวกนั้นมันถึงอยากให้ผมจับของคุณเป้ซะเลย
อ๋อเหรอ
เออ
เดี๋ยวให้จับเลย
เออ
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นนายแอดบินให้ผมดูเนี่ยเอาจริงๆผมไม่รู้เลยว่าเป็นระดับอาจารย์มาก่อน
ครับ <laughs>
<laughs> ผมนึกว่าเป็นนักพากย์
มันมันต้องไปให้ถึงใจให้
<laughs> เอางี้ดีกว่าโดยปกติยังไม่มีเครื่องบินเจ็ตใช่ไหมครับ
ครับ
ผมจะหาเครื่องบินเจ็ตให้ให้ลุงอ่ะบิน
ให้ผมไปบิน ได้ครับ
ได้ปะ
ได้ครับเอาแบบง่ายๆนะ
อืมใช่
เอาเอวันติหรืออะไรพวกง่ายๆ basic basic อะ
ได้ ได้เลย
ได้
เดี๋ยวแฟนๆติดตามดูนะเดี๋ยวผมจะ
<laughs>
ผมนึกออกแล้วผมมีอยู่ลำหนึ่งเดี๋ยวผมจะยกให้ลุงเนี่ยเอาไปทำ
ครับ
ห้ามตกนะ
ไม่ตกครับยังไงก็ไม่เคยทำใครตก
<laughs> แล้วเดี๋ยวบินให้เราดูหน่อย
<laughs> ผม ครับผม
เออ
ไปบินที่อยุธยานะ
ได้
อ่าสนามอวิมันจะแคบไปหน่อยเอ้ยที่นี่ไม่ได้
หรืออยากบินนี่ก็ได้ เหรอ
คลื่นความถี่ไม่ได้
อ๋อแนะนำลำอื่นหน่อยครับอันนี้มีสองหางหางเดียวคืออะไรเอ่ย
อืม ไอ้ที่สองหางนี่ก็คือเตรียมจะไปใส่เจ็ตคือเจ็ตเนี่ยถ้าเป็นหางเดียวเนี่ยมันรู้สึกว่ามันอ่อนแอแล้วการมองเห็นเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นเจ็ตมันต้องไปไกลกว่าเครื่องบินธรรมดา
ก็เนี่ยใส่นี่เลย
ครับเจ็ตแต่คอยแต่ท้อง
ใช่ไหม อ๋อใต้ท้อง
ใส่ใจท้องอันนี้สำหรับทดสอบพวก receive คือมันเก่าหน่อยทดสอบพวก receive พวก servo ต่าง
อันนี้น่าจะมาจากถังอะไรสักอย่างหนึ่ง
ๆกระป๋องฮะป๋อง
อ๋อกระป๋อง <laughs> โอเค
กระป๋อง ครับก็ทำให้มันดูมีทรงมีอะไรหน่อย
อืม
นี่ฮอลำแรกของผมฮะ
จริงเหรอที่ซื้อมาสามหมื่นนะนะ
ครับผมฮะ ครับผม
อ๋อ
อ่าก็บิน
นี่ห่ออะไรนี่
ฮอเคียวโชเน็กซัสเคียวโช
เคียวโช อ๋อมันบินดีนะสมัยก่อนมันก็บินดี
ครับสมัยก่อนก็แค่ฝึกลงแล้วก็บินเดินทาง
อืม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 
แล้วคราวหลังผมก็มาบินอยากอยากจะหงายท้องตีลังกาเหมือนกันปรากฏว่าครูฝึกที่ไปด้วยกันเขาก็พลาดนะทำตกซะก่อนใจเราก็ไม่ได้แล้วไง
อ่า ก็เลยไม่เอา
อ่าฟอก็เลยมาเห็นพวกเขาบินตะเกลบินอะไรเงี้ยผมก็เลยมาเล่นตะเกล
ผมสงสัยมากมันมีน้ำมันอยู่แปลว่ามันสตาร์ทได้เหรอ
ได้ครับ <laughs> จริงครับเนี่ยไอ้ที่ใส่น้ำมันไว้เนี่ยเพื่อไม่ให้ลูกตุ้มหรือสายน้ำมันมันเสีย
จริงปะเนี่ย โห อ๋อ
ถ้าเราออกปั๊บเนี่ยทุกอย่างมันจะแข็ง แล้วก็เป็นไอ้ขี้ปลั๊กไปอุดตันในภายหลังลำเหลืองเนี่ยเป็นสมัยใหม่แล้วครับอันนี้ผมก็ไปแข่งขันผมเป็นแชมป์นะฮะ
อ๋อ อ่า นี่ บอกอาจารย์โจ้ก่อนนะครับนี่แชมป์เบอร์หนึ่งอยู่นี่
แชมป์ฮะ
อาจารย์โจ้ครับแชมป์เบอร์หนึ่งอยู่นี่ครับคุณอย่าเพิ่งรีบ
แชมป์เตะขวดแชมป์เตะขวด
<laughs> แต่ก่อนหน้านี้ไม่ได้หวังผลกำไรเลยเพราะชอบเหมือนน้าแอดแหละแต่ตอนนี้ก็คือแบบทำไปสักระยะหนึ่งแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเออเราก็พอทำธุรกิจเป็นนะ
อืม จัดงานแข่ง
เปล่าจะทำธุรกิจกับเครื่องบินหลายๆโรงงานที่ผลิตเครื่องบินเจ็ตอ่ะก็อยู่ประเทศไทยผมเองก็กำลังที่จะเข้าสู่วงการเครื่องบินเจ็ตโดยการที่จะเป็นเจ้าของแบรนด์
อืม อืม อืม
ชื่อว่า Sky Master แล้วก็กำลังตอนนี้เลยอยู่ในช่วงของการก่อสร้างโรงงานอยู่
อืม
สร้างโรงงานเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยคนไทยก็จะมีเครื่องบินแบบราคาแบบ safe ๆก็ติดต่ออาจารย์แอดได้เหมือนเดิม
<laughs>
<laughs> อย่าให้สอนให้ทุกคนเลย
สอนได้เบื้องต้น
อืมมีอะไรให้ให้ช่วยอีกเยอะเลยครับรวมถึงการพากย์ด้วยเมื่อกี้ลืมถามว่าเข้ามาสู่วงการพากย์ได้ยังไงนะทำไมถึงพากย์เก่งอ่ะงง
นะ อืมผมเริ่มพากย์จากมอเตอร์คอร์สก่อนจอห์นอิสลัมอดิเรกแซ่ลิมวัชระปัญจมูลคริสต์มาสวิไลโรจน์ผ่านปากผมหมดแล้วเราต้องรู้ว่ามันจะแซงกันตรงไหนมันจะคว่ำตรงไหนแล้วใครจะเบียดเข้ามาแล้วตอนหลังก็มาเริ่มพากย์ที่สนามอวินี่แหละ
อ๋อ ตอนท็อปเทมจัดงานใช่ไหม
เอาเทมจัดงาน
อ่า
ก็จัดงานเขาเห็นว่าเอ้ผมพอจะพูดได้
โอ้โห โอ้โห เป็นธรรมดาครับโอ้โห ทิ้งช่วงวัดเลย
แล้วพอดีกองทัพอากาศเขาก็มองเห็นผมมันเป็นเพื่อนผมมันก็เฮ้ยมึงมาพากย์นี่เลยมึงไม่ต้องไปได้ที่ไหนแล้วมันก็เลยให้ผมมาพากย์แล้วการที่จะพากย์ผมก็ชวนคนอื่นมาอีกผมไม่อยากพากย์คนเดียวผมก็ชวนคนอื่นมาด้วยให้มันสนุกกันหลายคน
โอเคงั้นปีนี้เดี๋ยวจะพยายามจัดงาน meeting เล็กๆให้ไปพากย์ให้หน่อย
ครับผมก็
อาชีพจริงๆของนายแอดคืออะไรครับได้เครื่องบิน
ก็เล่นเครื่องบินเนี่ยครับ ก็ทำมันเป็นอาชีพได้แล้วขายของขายอะไรไป
<laughs> อืม
ตรงเนี้ยเราก็อยู่มีลูกค้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมขายเครื่องบินให้ผมด้วยนะครับ
<laughs> ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณน้าแอดลุงแอดของเรามากๆเลยแล้วก็หวังว่าจะทำให้วงการเรามีสีสันอย่างนี้ตลอดไปนะครับก็ขอให้น้าแอดสุขภาพดีแข็งแรงนะครับอย่าเป็นอะไรไปซะก่อนนะอยู่นานๆกับเรานะครับ
ครับ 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 ครับผมครับผม ครับผม ครับผม
ขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาล่ะฝาก subscribe ด้วยนะครับติดตามไว้ครับเป้ ไอเฮิร์บ อี พี หน้าจะมีอะไรเดี๋ยวตามไปดูครับ